เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ นะครับหรือลดก็ยังดี
นะ งดมาตลอดไป
งดมาตลอดไปเลยนะ
เพราะฉะนั้นมันตรงกับป้ายข้างบนเลยค่ะ
ป้ายของเราเนาะรายได้ของแผ่นดิน แล้วถ้าเกิดเขางดกันหมดนะฮะ เยาวชน To Be Number One นะครับได้
งานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่ด้วยเรียนเชิญท่านประธานอยู่ด้านบนเวที คุณวิเชียรเรียบร้อยนะคะเป็นประธานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า
พัฒนาจังหวัดเพชรบุรี สรรพสามิตพื้นที่เพชรบุรี เฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายของธุรกิจแอลกอฮอล์และบังคับ
วันนี้วันเดียวก็คนละห้าหกงานต่างๆนะครับ ก็ยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรม เราจัดกิจกรรม งดเหล้าเข้าพรรษามาทุกปีนะครับก็ทานมาทั้งปีแล้วก็มาหยุด มาหยุดช่วงสามเดือนเห็นหลายคนแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นแบบอย่างนะครับพวกเราเป็นแบบอย่างให้กับคนไม่ทราบว่าปีก่อนๆใช้ กลุ่มเป้าหมายเยอะกว่านี้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็ นะครับในการร่วมด้วยช่วยกันดูแลคุณภาพชีวิตของคนเพชรบุรีนายยองชื่นชมนะครับ ก็ในปีที่ผ่านมาพบว่าค่านิยมในการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ก็มัก
องค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วง ค่ะ ท่านผู้ใหญ่เจนค่ะเรียนเชิญค่ะเป็นตัวแทนของอำเภอหนองยาปล่องและเป็นหมู่บ้านที่ขับเคลื่อนในส่วนที่เป็นรูปธรรมนะคะในส่วน ดีค่ะกิจกรรมนี้ค่ะ ให้กับสังคมนะคะเป็นการสนับสนุนการดูแลสังคม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน ปฏิญาณตนบวชใจ
หนึ่งสองสาม ไม่ดังขออีกทีหนึ่งสองสาม
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์